วันนี้เราอยู่กับ CBR 500R Gen ที่ 5 แล้ว Gen ที่ 5 คันนี้เป็นสีที่ยอดฮิตเลย สียอดฮิตนะครับ สี tricolor แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีที่ Honda เพิ่งเริ่มเอามาใส่เมื่อประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมา Honda ปกติสีพวกนี้จะอยู่ในรถตัวพันซะส่วนใหญ่ของ Honda นะ ถ้าหลายคนที่แบบติดตาม Honda มานาน Honda จะไม่ยอมใส่สี tricolor ให้กับตัวแบบคลาสเล็กเลย ไม่ว่าจะเป็น CBR 150 CBR 500 ก็จะไม่ยอมใส่ให้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสีแบบพื้นๆแบบแดงดำไปเลย สีดำสีเทาอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนเนี้ยเริ่มหลังๆมาเนี้ย Honda เริ่มทำสีพิเศษมาแล้วนะครับ เป็นสี tricolor ยอมใส่ให้กับรุ่นเล็กๆแล้วนะครับ หลักๆเลยก็คือดีไซน์ของตัว Gen 5 เนี่ยจะมี winglet เป็นเนี้ย winglet ที่ซ่อนอยู่ข้างในนี้เหมือนรุ่นพี่ของ 3R อย่าง 3R นะครับผมที่แบบตัว 2020 เนาะเห็นไหม intake ของจริงนะครับผมใช้ได้จริงใช้ได้จริง ดีไซน์ fairing เนี่ยครึ่งคันเนี้ยก็คือเป็นของใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ช่วงท้ายนี้เสียดายที่ยังเป็นแบบเดิมอยู่ จุดเด่นเลยจุดเด่นของ 500R นะครับของรุ่นนี้จริงๆนะครับผมอยู่ที่ช่วงหน้ามากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นโช้ค upside down โช้ค upside down ขนาดแกนนี่ประมาณ 41 มิลนะ แล้วก็พร้อมกับ ดิสคู่เห็นไหมดิสคู่นะครับแล้วก็ปั๊มเบรกแบบ radial mount 4 pot นะ4 pot นะครับสองข้างก็8 pot ยังไงก็เบรกอยู่หนึบแน่นอนเบรกชุดนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนเพิ่มก็ได้สำหรับการใช้งานประจำวันนะ แล้วก็นี่เลยขึ้นมาหน่อยมาดูหน้าจอ เห็นไหม คันนี้ไม่มีกุญแจนะ เป็นหน้าจอสีสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Honda Road Sync ได้คันนี้เป็นจอสีแบบเต็มแล้วก็เต็มระบบแล้ว แล้วก็ คันนี้มี traction control ด้วย500 มี traction control แล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเห็นไหมสามารถเปิดปิดได้นะ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็จอยสติ๊กฝั่งนี้ก็สวยเหมือนรุ่นพี่650เรียบร้อยแล้ว โดยรวมคันนี้ก็ อีกอย่างหนึ่งเสริมอีกอย่างหนึ่งคันนี้ ทาง Honda เนี่ยได้อัปเกรดในเรื่องของ ECU ให้มันรู้สึกว่าเหมือนจะแรงขึ้นติดมือขึ้นมากกว่าเดิมนะ อันนี้เป็นเรื่องของที่ผมได้ยินมาอีกทีหนึ่งแต่เห็นเขาบอกว่าอัปเกรดมาด้วยสำหรับเครื่องบล็อกนี้ นะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยยางมิชลินอันเนี้ยเหมือนจะได้รถ5หรือเปล่านะ รถ6เลยปะ เหมือนเป็นมิชลินรถ6แล้ว ยางด้วยนะสำหรับ gen นี้ ก็ สวยๆทั้งคันคันนี้มีอยู่คันเดียวที่ร้านด้วยนะครับผมเดิมๆทั้งคันเลยมีอยู่คันเดียวที่ร้านนะตากล้องเราดูรอบคันได้เลยคันนี้เดิมทั้งคันจริงๆเดิมทั้งคันนะท้ายสั้นยังอยู่เลยท้ายสั้นยังอยู่ยางเดิมโซ่สเตอร์เดิมเดิมทุกอย่างเลย เห็นไหมเดิมทุกอย่าง ไม่มีเปลี่ยนตรงไหนเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหา CBR 500R gen ล่าสุดอยู่นะครับ gen ล่าสุดแต่แบบ งบยังไม่ถึงมือหนึ่งนะครับ สามารถมองที่ร้านแล้วได้คันนี้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ เหลือคันเดียวแล้ว ราคาเล้าๆเลย ราคา อันนี้ลองทักถามเซลล์ดูอีกทีนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ผมก็จำราคาเป๊ะๆไม่ได้เนาะแต่บอกเลยว่าราคาคันนี้โดนใจแน่นอนถูกแน่นอน หรือว่าจะเอารุ่นอื่นก็ได้นะ ลูกค้าอยากได้รุ่นอื่นก็มีเหมือนกันนะครับรุ่นอื่นก็เยอะเลยไม่ว่าจะเป็น ตระกูลพวกนี้หรือว่าจะเป็น 250 ยัน 1,250 ซีซีนะครับ เรามีให้หมดเลย อยากได้รุ่นไหนสามารถติดต่อเซลล์ได้เลยนะครับ ก็ มีประมาณนี้สำหรับ CBR 500R เนาะ อัปเดตมาค่อนข้างที่จะสามารถตอบโจทย์คนไทยได้แล้ว ก็มี traction control เรียบร้อยแล้ว จอสีเรียบร้อยก็สำหรับใครที่มองหาอยู่รีบหน่อยนะคันนี้เหลือคันเดียว หรือว่าจะติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0928422212 นะครับ ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์เลย ร้านเรามีบริการ service ก่อนส่งมอบนะครับผมแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทย รับประกัน 1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ภาษีพรบโอนฟรีต่อฟรีนะครับ